ไอกำลังจะเดินทางไปที่โรงพยาบาลเมอนดอนนะคะไปหาหมอฟันไ,ไอก็นั่งรถแทมนะคะทีนี้รถแทมก็ไปไม่ได้ก็เลยเอะมันเกิดอะไรก็เลยเดินลงมาดูเกิดอุบัติเหตุน,นะคะรถแทมชนแกรถรถเก่งค่ะไม่รู้ใครผิดใครถูกนะคะตอนนี้ก็รถแอมบูรานส์รถตำรวจนะคะก็มาแล้วก็การจราจรก็ติดไปหมดเลยะคะ่ะทุกคนตอนนี้ อันนี้เป็นเมืองเมินดอนนะคะไอ่ก็จะเดินจากตรงนี้ไปที่โรงพยาบาลนะคะอีกประมาณยี่สิบห้านาทีจะถึงเวลานัดไอ่คิดว่าไอ่ไปทันค่ะไอ่ใช้เวลาเดินน่าจะประมาณสิบนาทีทุกคนนี่เป็นเหตุที่เกิดไม่บ่อยนักนะคะอาจจะนานๆครั้งนู่นนะคะโรงพยาบาลไปทางโน้น หลังจากหาหมอฟันเสร็จนะคะก็มาซื้ออาหารไทยจะบอกว่าซื้อเสร็จแล้วนะคะ <c oughs> แล้วก็กําลังจะกลับบ้านแต่ตอนนี้คือจะบอกว่ากินกินอะไรไม่ได้อีก2ชัมม่วโมงเพราะว่าเจอยาชาไปสามเข็ม รีวิวอาหาระนะคะจะบอกก่อนว่าไอา้ะต้องอดข้าว2ชั่วโมงนะคะหลังจากที่ทําฟันมาเพราะว่าคุณหมอฉีดยาชาแล้วก็ทําอะไรพิพเศษนะคะทาความสะอาดฟันให้แล้วมันก็เลยเขาบอกให้รอก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็คือหิวมากนะคะตอนนี้บ่ายสองแล้วนะคะปล่อยให้พี่ขุนกินข้าวไปก่อนนะคะพี่ขุนกินข้าวนะคะกินไก่ย่างไก่ย่างไอทํา ไอทำไก่ย่างเป็นไก่ย่างสมุนไพรตั้งแต่สองวันที่แล้วนะทุกคนเนาะทำไก่ย่างเสร็จก็มานั่งกินนะคะทีนี้ก็อัดคลิปปกติคราวนี้พอจะไปตัดต่อก็เอาส่งส่งไฟล์จาก GoPro ไปที่โทรศัพท์กพอจะตัดต่อที่โทรศัพท์ปรากฏว่าไม่รู้มือมันไปโดนยังไงเผลอลบคลิปอีกแล้วแล้วเปลบตรงช่วงคลิปที่กำลังกินนะทุกคนส่วนคลิปอื่นๆที่ว่าถ่ายตอนทํา ตอนที่เอาไก่ย่างออกมาจากเตาอะไรอย่างเงี้ยยังอยู่ครบนะคือแบบโคตรเซ็งเลยก็เลยไม่ได้ให้ทุกคนดูนะคะว่าไก่ย่างของเราเป็นอย่างไรนะคะแต่ก็ยังมีคลิปที่แบบไอถ่ายรูปไก่ย่างไว้เดี๋ยวไอจะให้ดูเนาะเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าวันนี้ไอได้อะไรบ้างก่อนที่จะไปทําฟันไอก็ได้ดูคลิปวิดีโอของช่องอร่อยอร่อยพุงนะคะพอดีเขาทำ ตุนตุนตีนไก่ใส่ใส่เส้นใส่ลุ้นเส้นนะทุกคนไอก็เลยแบบอยากกินมากนะคะก็จินตนาการไปมากมายนะคะ,ะมาดูกันนะคะวันนี้ได้อะไรมาบ้างอันนี้เป็นผักบุ้งผักบุ้งผักตัวนี้เป็นผักบุ้งไทยนะคะทุกคนไม่ใช่ผักบุ้งจีนนะนะแบบนี้เนาะเย็นตาโฟหรือก๋วยเตี๋ยวนะยอดเลยแล้วก็วันนี้ได้ถั่วงอกมาประมาณครึ่งกิโลค่ะทุกคน ไอคิดว่า500กรัมนี่แหละครึ่งโหลนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นชะอมค่ะชะอมนะคะกลิน่นแบบสุดยอดกลิ่นสุดยอดมากแล้วก็อันนี้เป็นผักชีค่ะผักชีหอมผักชีหอมตัวนี้เป็นผักแพวค่ะไอชอบมากเลยผักแพวใส่ลาบ ใส่น้ำพริกหรือจะกินเป็นแบบกินแกล้มอะอร่อยทุกคนไอชอบตัวนี้แคปหมูนะคะจากที่แบบไม่ได้กินแคปหมูนานมากแล้วสมัยก่อนจะชอบสั่งแคปหมูของแม่แอนนะคะแต่เดี๋ยวนี้คือก็ไม่ได้สั่งก็คือไม่ได้กินแคปหมูมานานมากเพราะว่าก็ไม่รู้ว่ายังไงนะคะอยากกินก็ต้องแบบสะกดใจไว้อะไรเงี้ยทุกคนคืออันไหนที่มันของอ้วนๆนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกแหละก็คือพูดแต่ปากว่าของที่อ้วนๆก็ไม่อยากกินแต่คือกินขนมนะสุดยอดทําขนมแล้วก็กินขนมเก่งมากไอ้กนะแล้วก็ตัวนี้เป็นผักกานจองค่ะนี่ในขณะที่รีวิวอยู่ก็จินตนาการอาหารไปด้วยท้องก็จะร้องนิดนึงอันนี้เป็นวุ้นเส้นนะคะวุ้นเส้นอันนี้ตราบางกรคู่นะคะตัวนี้นะคะไอจะเอาออ่ที่เขาทําเป็นแพ็คเล็ก เพราะว่าจะแบบเหมือนเป็นการกินหนึ่งครั้งนะคะทุกคนแพ็คเล็กๆแล้วก็เอาบะหมี่เกาหลีมาสองสองห่อค่ะเป็นบะหมีเ่เกาหลีรสรสไก่ที่แบบเผ็ดนะคะแต่ไม่ได้ไม่ได,ไได้ไม่ได้เผ็ดแบบเอาตายนะคะทุกคนแต่ก็เผ็ดอยู่นะคะซึ่งเราก็จะคุ้นชินกันนะคะไอ้ก็เคยเคยกินอันนี้ก็มีมะกอะคะ่ะทุกคน มะละกอหนึ่งลูกนะคะวันนี้อาจจะพูดแบบยันยานคางนิดนึงเพราะไอรู้สึกว่าไอ,อาไม่รู้ว่าทาไมไอเหมือนคนไม่ไม่ค่อยตื่นแล้วก็เหมือนไปไปโดนยาชามาสามเข็มนะคะเป็นอาการแบบเหมือนเวลาจะอ้าปากพูดมันจะยากนะคะแล้วก็อันนี้เป็นมะเขือเปราะค่ะแล้วตัวนี้เป็นมะกอบค่ะทุกคนดึงด้งๆไอชอบอันนี้เป็น แปะกล้วยค่ะได้มาสองแพ็คนะคะแปะกล้วยนี้มาจากประเทศจีนนะคะแปดสิบกรัมยังไม่ถึงหนึ่งขีดเลยค่ะทุกคนนี่ไอชอบนะคะแล้วก็ไอได้ซอสอเป็นซอสซุกี้ค่ะน้ำจิ้มสุกี้ยากีเป็นแบบสูตรโบราณน,นะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นเลือดเป็ดค่ะเป็นเลือดเป็ดนะฮะ หมดอายุหรือยังยังไม่หมดอายุนะคะตัวนี้เลือดเป็ดตัวนี้จะไม่มีหน้ารลานนะคะเราต้องถามถามแล้วเขาจึงจะเอามาให้ต่อไปมาดูอาหารแช่แข็งก็จะได้มันเล็กน้อยนะคะได้มันเล็กน้อยก็จะมีลูกชิ้นค่ะลูกชิ้นปลาก็จะมีลูกชิ้นปลากลมนะคะแล้วก็ลูกชิ้นลักบ,บีซึ่งก็จะเป็น ของแต้จิ๋วนะคะนี่ลักบี้อร่อยที่สุดนะคะยี่ห้อนี้ไอเคอมเมนต์ค่ะส่วนตัวนี้จะเป็นลูกชิ้นปลารวงค่ะทุกคนดึงๆนี่จะบอกว่าไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรหรอกนะแต่มันอร่อยจริงๆของแต้จิว๋วแพงหน่อยแต่อร่อยแน่นอน <laughs> โอ้ยทำร่วงขณะนี้ท้องร้องอย่างแรงตัวนี้เป็นติน ก่ค่ะทุกคนแกจะทําต้มเส้นนะคะนี่นี่ตีนไก่1นึกิโลจะบอกว่าเออลืมดูว่าที่ตู้ตู้แช่แข็งไงอะ่ะมันจะเหลือเหลือไอห,หัวใช้เท้าแค่นิดเดียวนะคะซึ่งเดี๋ยวพี่ขุนจะไปเดินเล่นช่วงบ่ายนะคะบ่ายแกๆนะคะหลังจากที่แกออกมาจากคอมพิวเตอร์แกแล้วเนี่ยแกจะไปซื้อให้แกบอกนี้นะคะแล้วก็ไอ้ก็ได้พริกแกง พริกแกงเผ็ดนะคะของแม่พลอยเพราะว่าของไหนที่มีอยู่มันจะหมดแล้วนะคะแล้วก็วันนี้จ่ายไปทั้งหมด824โครนค่ะก็ถือว่าเยอะอยู่นะทุกคนนะเยอะอยู่นะคะไอ้ก็ไม่รู้ว่ามันแพงกับอะไรทำไมมันถึงแ0 0รอกว่ามะละกอแพงที่สุดนะคะหนึ่งลูกนี้8 1ดโครนนะคะโอเคทุกคนหลังจากที่เช็ค รายการของทั้งหมดนี้นะคะแล้วก็ไล่ดูตามรายการไอ้ตัวเนี้ยที่มันเขียนว่าเจลลี่สามรอยกรัมเนี่ยจริงๆแล้วมันคือเลือดเป็ดค่ะทุกคนราคาของเลือดเป็ดนะคะสามร้อยกรัมหรือส3 0สกรัมเนี่ยนะคะสามขีดนี่นะคะหกสิบสามโครนค่ะทุกคนคือแพงมากเขาบอกว่าแพงมากเลยนี่เพิ่งรู้ว่ามันแพงขนาดนี้นะเออลองจากลองจากมาละกอเลยอะ่ะอืม โอเคประมาณนี้นะคะประมาณนี้นะคะไอ้ก็ไม่ได้ลงรายละเอียดทุกอย่างเนาะโอเคทุกคนวันนี้ไอ้ก็ต้องขออนุญาตาไปเก็บของเข้าตู้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะหาอะไรกินนะคะเพราะตอนนี้กเ็เลยเวลาจากที่คุณหมอเขาทําฟันมาแล้วสองชั่วโมงนิดๆคะ่ะทุกคนตอนนี้ไอ้ก็แบบหิวมากมายนะคะแล้วก็ท้องก็ร้องแต่ก็คือจะบอกว่าก็เริ่มปวดตรงฟันที่เขาทําความสะอาดนะคะเขาแบบ เข้าไปขูดหินปูนแบบว่าแบบล้ำลึกเลยนะคะในฟันสองซี่ที่ผ่าตัดนะคะข้างนี้แล้วก็ข้างนี้นะคะซึ่งสองซี่เนี้ยไอ้รักษามาเป็นสี่ปีแล้วทุกคนซึ่งการรักษาความสะอาดมันยากมากๆเลยนะคะทุกคนก็คือแปรงฟันแล้วแล้วก็ใช้แปรงระหว่างร่องฟันนะคะทุกวันนะคะรวมถึงไหมขัดฟันก็ใช้อะไรเงะะี้ยค่ะทุกคนแต่ว่า มันก็ยังแบบทรงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับประมาณว่ากระเป๋าฟันหรือเหงือกเนี่ยมันยังไม่แบบปิดสนิทดีนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณหมอเขาก็ยังแบบเหมือนไม่ค่อยพอใจนะคะก็คือก็เลยต้องเรียกเราเข้าไปแบบทําความสะอาดล้าลึกอีกทีหนึ่งแล้วก็คุยกันว่าจะทําการผ่าตัดอีกรอบหนึ่งไหมเพื่อที่จะ เติมนะคะเติมเติมทาการเติมเนื้อฟันเติมรากฟันให้เสริมรากฟันให้อะไรเงี้ยทุกคนเออไอก็เลยบอกโอ้ขอคิดดูก่อนนะเดี๋ยวคุณหมอเขาก็จะทําการประเมินราคาแล้วก็จะส่งการประเมินราคามาที่บ้านอีกทีหนึ่งนะคะว่าราคานี้ไอพอรับไหวไหมใจมั่นใจเลยว่าไม่ต่ํากว่าหกพันโครนแน่นอนนะคะเดี๋ยวก็รอดูกันนะคะทุกคนวันนี้ไอขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ